กรุบกริบ อย่างนี้เลยพี่น้องนี่ ก้อยหอยครับ ได้ที่แล้วพี่น้อง ก้อยต้มหอย ต้มหอย ต้มหอย นี่ก้อยหอยครับ แอบสุกนิดหน่อย มันจะหยาบครับ ใส่น้ำ หยาบก็ใส่น้ำเดียว น้ำเดียว เชอรี่สีทอง สีทองนี่ สักครู่ โอ้ เริ่มได้แล้วเนาะ ปลาเริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวผมบอกเลย เนื้อปลา ล้างด้วยเกลือ ก้อยแซ่บ เจียวมันเป็นเลยเนาะ ใส่น้ำเย็นไปเลย แป๊บ น้องปิ้งปลาเนี่ย นี่เป็นแค่เลย ปิ้งปลาได้ปะนี่ ปิ้งปลาบูนะ เอากันนะครับ อยากไปก่อนเลย ถ้ามันลูกกุ้ง เอากันกับวันนี้แหละ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก โอ๊ย ก่อนไหม้ โอ๊ย ไหม้ก่อนสุกไปแล้ว เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้ว หอมฉุยเลยพี่น้อง กำลังเหลืองเลย หอมนะพี่น้อง การหอม หอมขนาดเลย <laughs> เอาสวยเดียวเลย หอมไหม หอมไหม หอมฉุยเลย พลิกกันก่อน ใหม่ โอ้ กำลังเหลืองเลย ตามหอมเลย ฝนตกสองรอบเลยครับ ฝนตก มาตำซั่วพี่น้อง มันจะตำซั่วอยู่กับเขากันคักนี่ ปิ้งปลาขาวนี่ ปลาก็ฮ้องเริ่มอยู่พี่น้อง ตกไปสองรอบเลยมื้อนี้ มันขึ้นเหมือนมื้อเลยมื้อนี้ อากาศมันขึ้นแบบนี้เนาะ ปิ้งปลา โอ้ คักคักคัก เหลืองแล้ว เหลืองแล้วเนาะ แกะหอยพี่น้อง ที่ว่าอ้วนอยู่ครับ ไม่หอย เดี๋ยวต้องหัวมันเนาะพี่น้อง เราตาออก ตัวใหญ่ๆ น้ำกรุบๆ เนาะ นะ โอ้ ไข่ ไข่ที่กินไม่ได้นะครับ ปวดหัว หอยแซ่บๆ มีหน่อยมีใหญ่รวมกัน หอยหาแรงหายากครับ หาไต่ได้ไม่ค่อยได้เลย บ่ค่อย หน้าฝนเนาะ เอาอยู่หม่องเดียว หน้าฝน
อันนี้เราไปที่บ่
เลยถูกแล้ว บ้านนี้ทอดเป็นไส้ ไส้ ล้างน้ำเกลือครับ เหนียวขาวเลย ไปไข่สักกันเพียง
ก็ได้หาของมาแล้ว
หาของมาเลย
บินกับบินแผ่นดินไหวพุ่นเด้ บินกินไข่ จะไม่กินมาก่อน บินเด้ เอา บินหัวแผ่นดินไหวแล้ว
นี่ครับ ตามันจะอยู่ตรงนี้ ไข่ก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง ไข่ก็ เนี่ย ต้องแกะตามันออก ตามันแบบนี้ ต้องออกทุกหน่วยครับ ไข่ก็กินไม่ได้เด้
กินไปกินไป
<laughs> แกะออกเลย หัวเลย ดูกัน เตรียมผักพี่น้อง เตรียมก้อย เห็นแล้วได้ประมาณนี้นะครับ ได้ก้อยหนึ่งพอดี ขาวจนปูนเลย เตรียมเครื่องนะครับ ก้อยแซ่บๆ มื้อนี้ พริกป่นนี่ก็คั่วเองนะครับ ยังหอมนะ อ่ะ พี่น้อง เรียบร้อยครับ ล้างเรียบร้อย พร้อมปรุงนะครับ ปรุงกันเลย ก่อนอื่นใส่เกลือลงไป เอาเกลือลงหน่อยครับ ก้อยหอยนี่ พี่น้อง หยอดเกลือแล้ว น้ำตาล ปลาหน่อยมันมีน้ำ น้ำตาลลงไปครับ ตามด้วยมะนาว ลงไปเลยพี่น้อง มะนาว เคี่ยวนิดนึงนะครับ มะนาวสองหน่วย สุดยอดบ่ เอาจานปาดเลยพี่น้อง เอาเลย ใส่เนี่ย ข้าวคั่วหอมๆ อันนี้ก็คั่วเองครับ ลงไปเลย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ตึ้งหนึ่ง พริกป่น ยอยอ ติดเผ็ดโพด นี่เลยพี่น้อง นี่เลยครับ นี่เลยครับ หยอดปลาร้านิดนึง โอ้ย สีสันพี่น้อง เต้นอีกแล้ว เต้นปานกุ้งเต้นนี่ก็ได้ ได้การ ลองได้การ หอม หอมข้าวคั่วครับ ชิมก่อน มะนาวอีกนิดนึง เดี๋ยวว่าได้ที่ไปเลย ได้การแล้วครับ ตามด้วยชีหอม ใบมะกรูดนะครับ ลงมาเลย ได้การแล้ว แซ่บแล้ว โอ้โห พี่น้อง หอมกรุบกริบ อย่างนี้เลยพี่น้อง ก้อยหอยครับ หอยเชอรี่ แซ่บพี่น้อง หอมกรุบเลย ไป คิวต่อไป ตำซั่วพี่น้อง มื้อนี้จะมีตำซั่ว ก้อยหอย กับปิ้งปลาพี่น้อง ครบสูตร ตำซั่วบักถั่ว ตำแต่บักถั่วซื่อๆ กัน บ่ได้หูเส้นเนาะพี่น้อง บ่เผ็ดเลย ตำเผ็ดหลาย อีกลูกอยู่ เอาน้ำนิดหน่อยครับ น้ำมะขามเปียก มะขามเปียก มะขามเปียก มะนาวลงไป เปรี้ยวน่าจะได้แล้วครับ เขี่ยเลนลงไป
ที่บ้านไม่เป็นไร เป็นแต่จังหวัดใหญ่
เขี่ยเลนลงไป
จังหวัดใหญ่ มันทะเล
เออ เห็นแล้ว
ทำให้แตก
ใช่ ที่อะไรตั้งแต่สมัยก่อนนะ ที่สั่งมา
โอ้ เอาละพี่น้อง น้ำไหลเลย น้ำแตกลงเองเลย แตกเขี่ยแล้ว ผงชูรสลงไป หลายๆ นัว ปลาร้าลงไป โลกเลย น้ำปลา ตัวเส้นตัวพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้า ไป เกี่ยวได้แล้ว
อะไรตำส้มในครอบครัว
ซั่วพี่น้องมาเนี่ย ซั่วครับ ซั่วครับ นี่ ใส่กับพี่น้อง เส้น เส้น เส้น
ไม่เอาหรอกเส้น
ตามเส้น
ไปหายไปไหนไม่เห็นมาเลย
อีก
ไปนมเท่าไหร่วะ นมขวดอะ
ใส่เกลือพี่น้อง นี่เลย อร่อยมาก อุ้ย ตำเส้น ตำเส้น ตำเส้นครับ โรยด้วยเห็ดกระถินครับ นี่ก็ไปเก็บเองพี่น้อง เพราะว่าโรยเลย ตัวตัว เด็ดพี่น้อง อ่ะ มาเนี่ย ปิ้งปลาขาวนะครับ ปิ้งแห้งละ อันนี้ก้อยหอยนะครับ ก้อยหอยเชอรี่นะครับ ล้างอย่างดี ขาวจั๊วะเลย ล้างหอยอะ ตำซั่ว ตำซั่ว มา ต้องมาเนี่ย
มาจ้ะ มา มา หิวคักพอแฮงแล้ว บ่าย 3 แล้ว
นี่
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5 หัวแต่เข้าบ้าน
หมุนติ้ว หมุนติ้ว
นี่ ต้องสั่นติเจ้า
หมุนติ้วแล้ว
หมุนติ้วเล่นปะ หมุนติ้วบ่ถนัดนะ แบบ
เดี๋ยวปิ้งปลา
ข้าวเหนียวก้อยหอย
ปิ้งปลา แซ่บ ปิ้งปลาพี่น้อง นี่ปิ้งปลาขาวครับ ตำซั่ว ปลาบูก็มา
ก้อยหอย ก้อยหอย
มาเลยครับ กินข้าวครับ สวยตาเหลียก
เดี๋ยวยัง เอ้ย บ่เขา
แค่นั้นแหละ หมดหรอก
ว่าเด้อ
มาบาด
พ่อนนท์เราขันได้ พ่อนนท์เราได้เฮ็ดกับข้าวนี่หมดอยู่หั่น แซ่บ ได้บ่เฮ็ดซื่อ
ได้เฮ็ดเอง
ได้เฮ็ด น่ะ
มา ปิ้งปลา ปลาขาวเลยครับพี่น้อง ปลาขาวกำลังปิ้ง
มีไข่ด้วยตัวนึง ไข่บ่
ไข่
ต้อง
ตรงไหนไข่
จิ้มน้ำปลา ปิ้งจังสิกินแล้วก็จิ้มน้ำปลาแซ่บ ระวังจะกล้างหั่นหรอ
ครับ จับ
ไม่ คือบ่ได้เอิ้นเอาเขาอีกจักกล้องมานี่นะ
อยู่กรุงเทพฯ ได้น้อง ไปหว่านแห เก็บหอย
ไปตั้งตี 5 พุ้น
ตี 5 อยู่
ว่าสินำจอบเบิ่งจักมื้ออยู่ ไปแนวใดวะ หอยสดกรอบเนาะ ยำกึดๆ เลยเนาะ
เออ ลวกพอดี ต้มพอดี
ถ้าเราซื้อนำ เขาซื้อนำตลาดมันเหนียวได้บ่ นี่เราเป็นหอยเก่าบ่วะ
พอต้มแบบ พอเปิด
ฝาเปิด
ฝาเปิด ผงละ กึดๆ ละ
บ้านเฮาหากินบ่มีหรอกที่หอยเชอรี่
ปลาบู่ ปลาบู่ทอง เนื้อขาวเลยเนาะ
กลับบ้านสงกรานต์หาหอยเชอรี่กรุงเทพฯ ไปกินอยู่บ้านเลยนะ
โอ้ย
บ้านเฮามันบ่มีแล้ว
เออ แม่นๆ
เนี่ยไปกินกับตำบักหุ่งนี่ยามเว็นนี่แดดๆ มัน
หน้าโน่นหน้าโคก หายากคือยังตำอยู่กรุงเทพฯ เนี่ย กรุงเทพฯ ขนาดผมไปไต่เด้ มันคือหน้าฝนเด้ หน้าฝนนะ เอาอยู่หม่องเดียวกัน ยามมันขึ้น ตักเนาะ ปิ้งปลาก้อยหอย ตำซั่ว
ตำขนม ตำซั่ว ตำขนมจีนจ้ะ ขนมจีนแห้ง
ตำขนมจีน
ขนมจีนแห้งแซ่บ
ขนมจีนแห้ง ลวก เหนียว แต่เหนียวดี ลูกค้ามาแล้ว ยังขายของ <laughs> มาเลยครับเด้อ นะ เอาครับ
โอ้ จะดีใส่ตา
โอ้ โอ้ หิน
หิน เอาอย่างนี้แล้วแถวอะ
อื่นเลย มันยำแล้ว ปิ้งปลาก้อยหอยเชอรี่ครับ ตำซั่วครับ
แซ่บแซ่บ
โอ้ ได้การ ตาปานเรือ
เจ้าขนมจีนแห้งมันแซ่บด้วยเนาะ มันตำ มันบ่เละเนาะ พอเนาะ
เหนียว
มันเหนียว ก็กินแล้วแต่ขนมจีน
ลูกค้ามา
บริการเองเลยลูก
มาครับ หอยกึดๆ ด้วยครับ
นี่ต้องหัวใหญ่ๆ สาม รวมไหมลูก อ๋อ ไม่รวมใช่ไหม 25 โอเคค่ะ
ปลาขาวปิ้งกำลังได้ กำลังพอปิ้ง ตามอยู่ที่นี่ สดๆ อยากกว้างเลย หวาน
ต้องแบบปลาแดกโตใส่น้ำเนาะ
อร่อยนะ
ฮะ
อร่อย กึดๆ เดียว
บ่ปลาแดกโตใส่ให้ฉีกแน่ หนูว่าเมียมักปลาแดก
ลืม
เป็นไดเนาะ พอเพิ่นตั้งปลาแดกนงมา <laughs> พี่น้องเอ้ย
ยังไม่เข้ากระปุกใหญ่
สั่งพอสั่งปลาแดกนงมาก่อนในเฮียนลูกชาย โอ้ย
อันนี้เอามาตั้งเหรอ
เออ ให้ลูกเอามาอีกกล่องหนึ่ง <laughs> กินข้าวเดียวละสองกล่อง
แซ่บเนาะ
เมื่อเช้าพ่อว่าหยังก่อ อิหยังกักตุนอาหารก่อ
กักตุนอาหาร
ไม่ใช่อิหยังกักตุนอาหาร บ่เป็นหยังดอก ว่าแต่ในคลองมีปลา ดอกเนี้ยนี่บ่ต้องกักตุนดอก ว่าแต่ในคลองมีปลา
ขังไว้รัวๆอยู่
ข้าวก็หลายอยู่ ข้าวเหนียวก็หลายอยู่
ถึงยามได้แดงนั่น
เปรียบเทียบแบบพอดีนะเนาะ
ของเกลือ ย่างเกลือ แซ่บแบบ
กินจังซี่คิดฮอดกินอยู่บ้านเฮาเนาะ คือเอาขึ้นจากสานะ สาปลา กินกันหลายๆคน โอ้ แซ่บ เข้ากันปานหยัง
แซ่บ
ปลาบู่ติ
ปลาบู่
เนี่ยมันหลายอะ
มันมีก้างดิปลาบู่ ขอตามพี่น้อง
แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ
กินมันบ้านเนาะ
อากาศมัน อากาศยังดีมื้อนี้ บ่ฮ้อน
ฝนตก
ฝนตกมื้อนี้ไปตึกแหก็มีแต่ปลาขาว
ขาวขึ้นนี่
ถ้าฝนตกปลาขาวขึ้นดีเนาะ เซียนแหน้อยเลยบ่ได้ออกจ้อยมื้อนี้ เป็นไข้ ฝนตกเป็นไข้นำ
เซียนแห 4 ศอกก็บ่ได้ออก
พอมา 3 ศอกเถียงเล่นมา เอาหลาย
บอกว่า 4 ศอก คนได้ยินว่า 3 ศอก แห 3 ศอก กินปลาขาวเนี่ย
แซ่บ อิ่มอยู่ หังอยาก เพราะมันแซ่บ มันหยุดบ่ได้
ยาวไป ยาวไป
สู้ตาย สู้ตาย ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าแต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ก้อยหอยแซ่บดี
ครับ พอดีไหม เปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆ นัว ใส่อูมามิหลายบ่ อูมามิ
10 บาท เต็มมาเลย
โอ้ย ว่าเป็นตาย้าน ใส่ใบบักกูดปะนี่ โอ้ หอมใบบักกูด
ไปพี่น้อง ยาวๆ ต่อครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้เป็นถ่ายทอดสดเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปเต็มนะครับ คลิปเต็มเนี่ย ทั้งหา ทั้งเฮ็ดทั้งกินครับ สามเมนูครับ รอฝากชมคลิปเต็มเลยนะครับเด้อ
เนี่ยถ่ายกิน
เออ เนี่ยถ่ายกินอยู่ นะครับพี่น้อง